ครับ สวัสดีครับนะมื้อนี้พอกันอีกแล้วพี่น้อง
ยายทาอยู่สะพานนะจ้ะ
พอกันอีกแล้วอยู่สะพานมาพออีกแล้วพี่น้องอยู่สะพานเนี่ยบรรยากาศ
ก๋วยเตี๋ยวเอาเส้นหยังจ้ะ
อยู่สะพานลูกค้าเมื่อโทรมา
ถุงหนึงแม่นบ่ค่ะ
นี่บรรยากาศสะพานลำชี ลำชีมาอีกแล้วมื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้องลำชี
ไปไส
อ้าว
นี่มันอะไรอยู่นี่ไหนนี่คอยสิว่ามันเจ้าอยู่
คือมือเฮือนเงินมา มันว่า ลูกค้าค่อย <laughs> สะพาน สะพานสะพานพี่น้องเอ้าบรรยากาศในเบิ่ง อาบรรยากาศพี่น้องเมืองบาแดดมื้อนี้มื้อนี้บ่แม่นบ่หนาวดอก <laughs> แต่สิฮ้อน แน่แน่แน่สะพานพี่น้อง เอาบรรยากาศตุลินอยู่ฝั่งพูนอันนี้ก็บุรีรัมย์ ครับพี่น้องเอ้า เดี๋ยวเฮ็ดให้เพิ่นก่อนพี่น้อง เอาเอาซ้ำซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยว เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไปทาเพิ่นก่อน ครับ